อืมโดน วิ่งย้อนอีกแล้ว โอ้ย เฮ้ย โอ้ดูฟองดิ วัดจะฟองฟัดฟองแตกตลอดเลย อืมโดนอีกแล้ว อะไรวะ อะไรสายตึงๆเลยนะ น่าจะคนละตัวนะฮะเพราะมันคนละจุดกัน อุ้ย อุ้ยแม่งกระโดดกัดตรงนี้เลย จังหวะยกเหยื่อพอดีเลยอะ เฮ้ย อะไรอะ ไล่เหรอ นี่ไงโดน ไม่อยู่อีกแล้ว ใส่ต้องส่งแม่งยันลูกบวช โอ้โหมีปลาขึ้นเยอะนะครับ ผมไม่รู้จะมีปลาช่อนไหมฮะ น้ำมันน้อยมาก มีคนยืนตีอยู่ด้วย อืม นี่ไง โอ้โห ดูฟองนะฟองเต็มเลย นี่ อื้อหือ ลายสวย ตัวแรกฮะ สวิม สวิมสีใส glitter แล้วกัน เอาชื่อนี้แหละ อืม วิ่งมากัดเลยฮะ น้ำตื้นๆนะครับ น้ำแค่ประมาณไม่ถึงครึ่งแข้งนะฮะ นี่ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม อ่ะไป ยอดฮะ เนี่ยฮะ มองเห็นพื้นหมดเลยนะครับ นู่นวิ่งไปนู่นละ วิ่งตามฟองไปละ